สวัสดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am John ทุกคนอ่านี่ก็เป็นอ่าทายจากกองโกโปเนาะทุกคนเนาะที่ให้มีนาเราสือมาฝากเด้อทุกคนเด้อขอบใจท่านใหญมีนาเด้อขอบใจหลายๆเด้อใหญยเด้อขอเด้อโอ้หนี่มาลองกล่องเนาะทุกคนเนาะโซฟาเพิ่งจะลังค้นเข่าแล้วเมื่อกี้นี่แล้วโอ้ไปจะไรเมื่อยโยมเมื่อยลายโอ้แดดหอนนี่กำลังโ่มเลยทุกคนเอ้ยจอนกับมาประธานเนาะทุกคนเนาะจอนข้าวเบียร์ไง ไเพื่อนดียวเลยจ้าเดี๋ยวบังวิวแล้วทุกคนนะตอนนี้กัเกียวแล้วเกียวออกเบิร์ดเลยคงหน้าที่เขาเคยนังนทุกคนนี่โอ้หมวยยังตัวเาทุ่เจตยาหวตามประทมวตามเท้มาตามประเทศ เขาเบิกคนแล้วทุกคนนอนนี oh, ่ติดกองเลยทุกคนโอ้ส no uh, wow. mm. uh uh, <no ุดยอดเลยเขาปั่นไปแล้วครึ่งหนึ่งทุกคนนี่รอบที่สองเลยทุกคนนยังอีกรอบหนึ่งเด้อว้าแต่เราทอมอีส์เบาจอดเพิ่นโบเลยูทุกคนเพิ่นเล่โบเลมมาทายให้เบิงมาทุกคนเนาะเพื่อทายเบิงรอบที่สองเลยว่าเสดเบิงมาเนี่ยเขาไมหลายเลยทุกคนยังมันเกี่ยวเบิงนี่อยู่รุมน้ำเลยแมนอย่างลายอยู่นกว่ะนกกินเขาแล้วหานกลายลนวงเสดนกว่ะทุกคนอุ้ยให้เบิวง จัดการมังี่ที่ไรนกมามาเบิกุกังมาเบิร์ซูมซูมที่นี่ซูมเซียมยัโอู้หูผลไรแลนไปผลอะไรทุกคนนกนกแลนนกเต็มทุกคนโอ้ลายดิกน่กินข่าเฮี้นี่ นี่ก็เป็นรถคู่ใจนะทุกคนนี่ทุกคนนี่รถคู่ใจที่เป็นครับคนเขาทุกคนนี่มาพระท่านนะทุกคนเอาวันสิทายตอนคนเขาเนี่ยมือนกันนิดน่อยกับลงโขนนี่จ้ะยถ่ายตอนพลนะทุกคนเนาะหน้าเฮากับเดียบรอยทุกคนไอวิวเฮาไปแล้วเนาะเดี๋ยวถ่ายปีนาเนาะปีนาจะสีนี่อยู่เขางามอีกเทื่อนึ่งนาจะไปนั่งแถวเขื่อนก่อนเลยกินเขากินยังสมุดก่อน ทถวนั้นบรรยากาศก็ดีกัน,กน,นแล้วแถวนั้นมีโคเข่าเลยทุกคนเมื่อเห็นนี่แยกร้ายเราก็น่าลลนนคลิปนี่เป็นคลิปสันสนส้นๆมเมื่อบ่งคลิปที่หน้าเขาเถืเเอเกี่ยวไปแล้วทุกคนเนาะที่หน้าบอลวิวงามๆเพาไปแล้วทุกคนบอลประจำเถือเกี่ยวไปแล้วเนี่ยแถวนั้นเขาเกี่ยวกันนะทถวนั้นนะโอ้พะโลมเกี่ยวหมดแล้วเขาซุกหมดแล้วทุกคนนี่เหลือังหมดแล้วเขาเดียวนี่เราเลืองซุก นุกกับล้ายเลยนุกมากินเข่าทุกคนตอนนี้สิเราไปเกี่ยเข่าเออลงไปค้นเขาแล้วทุกคนเนาะแม่ละเจ้าบานครับกำลังแต่้งโตทุกคนกินหนากินหน่ก็ดีทำไมหนึ่งเออว่าเออกอนนังกินน้ำนุ่มแล้วทุกคนบรรยากาศแจ่มแจงทุกคนแดดบดนะทุกคนนะเจ้าบ้านแดดบดกับพอดีท่านี้ว่าฝนสิตกทุกคน มีบ่ตกเลยแหละข้าให้ครับไปค้นข่าวก่อนเดี๋ยวฝนตกสิบุตร้คนมา,ม,ามีชื่อยังหนึน่งกบว่ามิกกี้นู้มิกกี้เนี่ยซื้อให้โซ่ดิเราจะเนาะคุณมิกกี้มิกกี้ดิดิมาประจำหมู่บ้านเด้กโตแป๊บนึงทุกคนนีไ่ไปเด้อไปเด้อ มามามจะได้ฝนมาเอาเดี๋ยวฝนตกก่อนทุกคนเอ้ยโอ้ยสถานที่เฮาบอลนั่งกินข้าวเฮาไปเลยทุกคนเด้อนาจะกหนาจะได้นั่งคือเก่าเลยทุกคนไอ้เด็กแบกงานกับอาดามอกอาดามัยเลยทุกคนเพราะว่ามันยังงามอยู่เนาะขนาดจะได้นั่งกึ่เก่าเจ้าก็ใส่กุ๊บเนาะตอนนี้ใส่คือไอ้สือทุกคนเด้ใส่กันแดดเนาะใส่บวกอะ Đây, đây nó. Sau này nó, thay sao nào tổng xe cúp Yo. À, cứ lột đây cho vào cho Lột đi, start Sao đi học, đi học Chào start, lột được rồi <laughs> Xuyên nó chờ nào oh. Đánh sổ rồi nè กะเออต๋ออู้คนมาแต่คาร์โกตัวเจ้านั้นก็มีเขาอ๋อนีมน่มีเหรออ้ายตัวนี้ขอสมัครเป็นผู้ใจโอ้อยากให้เจ้านั้นเป็นคนของใจอ้ายสิพาเจ้าไปขี่รถไทย <_ s 1> <_ s 2> แล้วสิพาเจ้าไปหาฟางเฮ้ยแท็กซี่มาเอง้ง่าน,นเพียงมาเ <_ s 2> พราะว่าอ้ายเป็นคนธรรมดา คนยิบ้า,าเลยคนหากระไฟคนะกันอเ๋ยวมีแผงสุภาพไฟเกี่วยว้รถเปนคคอยวเนาะเียาตรงไว้สกายเยตรงเียาตรงกันาหรือเล่า มัตามลักซ้าออกเลยโอ้ขุ้อหัจะเตอเนาะโอ้ชาตง่ะโอ้ขับแท็กซี่ว่าเมื่อเขียนหัวนว่าเนี่ย ไปกแ่าไปเทั้โอ้างแท็กซี่เขาเขียนหอมนว่าจ้างแท็กซี่เขาเขียนหัเนาะาขาล้จางแท็กซี่เขาเขียนหัวเดินไปข่ายเขาเลยโม้ตลอดนี่พุ่นจุบ่ะเฮ้ยได้ได้สิงไม่ไหวเิงบอลนี่เจ้เบรก็ได้ เอาพ้าอะไบ้านี่ยเสียนถต่ว่าเฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนคนมันขีดข้างๆเ้าะเอาขึ้นเลยบ้านนี้ หวซายกี่ไปแล้วนะฮะเออขี่ไปฮะางอนไ้าี่ไปหรอเอก็ขี่ไปัวเดี๋ยวเขาเป็นเขาเป็นกลักนแต่แ่จเบิดไปอไม่หยาบเขาจะได้ Oh, โอตรตีนผีข้องไปเหยียบเข่าตัวเอง <Hey. S 2> เอ้ปลามื่อนี่ขึ้นมาค้นซอยนี่พผสมขาเป๊ะถึถกินนะทุกคนสามโตเพคนละโอ้สิขาแท้เ <laughs> ด็กใต้แล้ว <laughs> <laughs> เอาปูปนนูต้มไก่แทน กานต้อนการเก็บเกี่ยวการค้นนะทุกคนเลยถ้าเปนค้นก็น่าจะกสียหาหมัดทุกคนต้องเป็นคนขยนันต้องเป็นคนขยันเท่าน,านั้นย่าอ่ออ่ออ้ออุปนิอะซองสามอันบาดเดียว้ะทุกคน Thưa bà khen hai anh tèo đi lên mưa đi má ơi เออทุกคนมาคนเข่ารำกันนะทุกคนเนาะหน่อยนาเนะนี่ทีมงานเท่ากับขยันขันแข็งเนาะโอยกันโอจ่อยื่นไหลใจเด็กคอยกันนี่ของจริงเมื่อยแลวพ่อเลยฮ่าฮ่า่าไอ้แท้ Yay! Ngoài, mà hứa ở ngoài ở đây chó quay luật con tắt rồi Thì hết bông, bác xiên có hết อาญามันของแล้วทุกคนเอาออกกอนแม่โอ <c oughs> ้นี่เปลี่ยนเลาะเฮ้ไไ้ไว้รถ วันนั้นก็เป็นเกลียวแล้วทุกคนเนาะขอบในหรือว่าเป็นเกลียวพูดอย่างงี้เลยทุกคนรวยรถไคเนาะก็ต้องใส่ความส้นหน้า เอ้ยเฮ้ยากงย้อนแสงลูกอ่ะมาเฮ้ยลูกไปติดมาเพื่อแตกแค่แตนเลยทุกคนมาขนซอยเป็นเนาะมุ้ยไผ่มาขนซอยเป็นแต่ละใครยังมีเหื่อแตนอีกเนาะอือ 老哥，坦了 ยืนคุ้มข่างเงี้ยเราบนาะเย้ยบ้บไปวิจ้ามือด้วย oh. บบโอ้โหกระุ๊กทุกคนเลยโอ้ oh. I've been runnin' down now, I've been down ơi gì hết đan

ตอนนี้เราค้นแล้วไปเถี่ยมห้อยแล้วทุกคนเนาะแล้วทุกคนเมื่อยเหรอท่านว่างแต่ว่าเมื่อยทุกคนนี่โอ้ลมเย็นดีเลยทุกคนงานแามแรงมากนี่คนแหลวพวกไปนั่เลยทุกคนเนาะคลิปวมดีโอนี้สิพวกยังร้ายทุกคนเพราะว่ามาสมหน้าคูดใจเนาะที่คือเกี่ยวไปแล้วนะี่ตาย คลิปนี้ก็สิีบัสสมนีทุกคนเด้อฝากทุกคนอ่าก็ติดตามสองจอนเนาะแม่แล้วฝากทุกคนเบิ่งคลิปจอนให้จบสมองแม่แล้วขอบใจทุกคนเด้อที่เข่ามาหับส้มคลิปอ่าเออไอ้ยังหับส้มคลิปน้ำกันเด้อทุกคนเด้อที่กดไลค์กดแชร์เด้ออ่า คี่มินิกับซิล่าไปก่อนนะทุกคนนะ <Hello. S 2> วัาสำาเร็จ้ะทุกคนเดอ้อเ <Yay. S 2> ย้เหมานาฝากกันไมทุกคนบ๊ายบายเอ้าบ๊ายบาย